สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่า มาพี่น้องมาเมื่อนี้ได้หมกหม้อนะครับผมหมกหม้อปลาซิวหางแดงได้พี่น้องพูนะ เป็นปลาซิวหางแดงนะครับผมแล้วก็ นี่หมกหน่อไม้นี่ แนวแซ่บบ้านเฮา โอ้ยฝนตกพี่น้องช่วงนี้ครับ ฝนตกฝนตก หมกหน่อไม้เอาไว้เทิงพี่ เอามาสองหมก ฝนตกคักช่วงนี้ครับ ตกบ่หยุดบ่เซาจักเทื่อ <laughs> โอ้ยว่าพี่ลึก อ่ะเอาไว้นี่ก่อน นี่เด้อพี่น้องเด้อหมกหน่อไม้ มาป่ะนี่พี่น้อง มาแซ่บๆนำกันกับบ่าวแดงครับผม เบิ่งลงหมกหน่อไม้หมกหม้อก็ฮ้อนๆแล้วได้เนี่ยมึงเนี่ยอายตัวตวดอยู่ อื้อหือ เฮ็ดแบบไอ้ น้ำอ๊อเจาะแม่ครับ อืม <laughs> ฝนหากระยุดครับ เบิ่งปลาซิวหางแดงพี่น้อง ตัวพอดีงามเลย หางสีแดงนะครับ อืม ปลาค่อครับ อืม เนื้อนี่หวานเจี๊ยบ ประกาศกำลังงามช่วงนี้ครับ ผักกาดหิน <laughs> ลูกโดดใส่น้ำนะครับ อืม เอาล่ะ ช่วงนี้ เป็นช่วงปลาครับปลากับหน่อไม้พี่น้องเลย พอได้กินปลากับหน่อไม้ช่วงนี้ ปลาก็ลง หน่อไม้ก็ออกช่วงนี้ครับ ลอง ลองมือปลาช่อน <laughs> แม่คือใจลายแต่เนาะอันนี้ <laughs> ตะไคร้ครับ ใส่มันหอมพี่น้อง นี่ อืม หมกหน่อไม้ครับไอ้ ผักกาดนี่เข้ากันดีครับครับ เบิดเลย แซ่บครับ แซ่บหมกปลาซิวหางแดงครับ ก้างบ่ต้องเอาออกรุ่นนี้ครับ มัน ลูกโดด อีกจะคำครับ น้องบีมฉันจะไปโรงเรียน <laughs> มือกล้อง เป็นสอบ เอาบรรยากาศใน นั่งกินยามเช้าๆนะครับผมฝนก็ตกเบิดมือพี่น้อง ว่ะ ตกบ่ทันถึงอะ หยุดบ่ทันถึงตกมาอีก เมื่อวานถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งโอ้ยแบบ เสียงสังกะสีตบตับตบตับอยู่ครับ แม่ว่าคือบ่เข้าไปนั่งกินในห้อง นั่งกินในห้องก็ได้อยู่ครับแต่ว่า บรรยากาศบางเทื่อก็ยังได้ยินอีกคือเก่านะครับผมเพราะว่า ไอ้สั่ง บ้านผม มันเป็นไอ้เขาห้องอย่างสังกะสี บ้านผมห้องลูซิ่ง <laughs> จักว่าถือว่าพิษนะครับผมถ้าเป็นภาษาทางการเวลาฝนตกมามันมันดังแฮงมากๆนะครับผมนะ ครับผมเป็นหยังนะครับผมขอบบุญขอบคุณนะครับผมมื้อนี้ก็พี่น้องทุกคนทุกกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่เป็นกำลังใจนะครับผมให้บ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องนะครับผมสุขุทุกคน กดไลค์กดแชร์บ่าวแดงนี่เด้อครับแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้เฮงๆรวยๆครับผมสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุทุกคนครับผมลาพี่ลาน้องไปเพียงสำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ